ใจเลยโหได้ซ่องสามคลิปมันก็
อีแม่จมซะนางพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
บ่ได้ใจเสือครับ
ลูกชิ้นกับลูกสาวบ่เฒ่าเอ้ย
ใจเสือเท่านี้นะ
เห็นลูกชิ้นลูกสาวกิน
มันฮ้อน
เตะ
โอ้ยเพิ่นบ่สำบาย ลงมา
มา เพิ่นนะบ่สำบาย
ก็เบิ่งว่าจอยหาแรง
เตะ
สีเด้อ
พักผ่อนบ่เพียงพอก็มี
มาพี่น้องเด้อมาตอนนี้ก็ไก่กับดาวเรื่องก็เข้าใจกันดีนะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังแบบหลายแรงเกินไปนะพี่น้องเนาะ สิหลายแรงกับนี่แหละตัวนี้แหละ สิหลายแรงกับวาโดนี่แหละ
เฮาบ่เฮาบ่นุ่งเสื้อ
พอนางลา
บ่ยังเนาะ
ยังเขาไปตอบเม่นก็จะงง เขาไปที่คนละหู
มาพี่เด้อมามาขอกล้องเนี่ยให้หลายแคปหน้าจอเลย
คอมเมนต์มากเพิ่น
กินโลดไอติมกับมันโลดไหม
จริงบ่ เดี๋ยวเขาก็ตอบว่าบ่ถือถือ
ไปผับบ่
อ่านบ่ออกเลยออกเลยก็ร่วมร่วมไปเลยเขาก็ได้
เป็นผู้บ่ฮู้หยังแม่นบ่ขับ
แคปหน้าจอล่ะ
คนเลยยังว่าเขาไปอ่าน
ไอ้หมาต่อไปมันก็ซื้ออยู่อยู่นั่นก็ได้
<coughs> ก่อนอื่นก็ไก่ก็ขอบขอบคุณท่านผู้ชมหลายเด้อที่แบบให้กำลังใจเอ่อพวกเราสองคนเนาะอ่าอยากให้เฮาอ่าปรับความเข้าใจกันเนาะ
ผัวก็สู้เมียก็สู้
แต่ตอนนี้ไก่กับดาวเรื่องก็เข้าใจกันแล้วพี่น้องเนาะก็ หลายคนเนาะก็สิเว้ากับไก่เนาะอ่า ว่าไก่เป็นเป็นลูกผู้ชายแบบบ่นักแน่นเนาะพี่น้องเนาะก็ ก็บ่ผิด
ลูกชิ้น
เนาะ แม่นความเพิ่นอยู่เนาะไก่ก็บ่นักแน่นพอเนาะแต่ไก่ก็ เต็มที่สำหรับโตไก่เนาะพี่น้องเนาะแต่ไก่ก็สิพยายามเอ่อหนักแน่นขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs>
เขาผู้เดียวแต่ละมื้อเหงาสิบ่
มีจักอันเนี่ยพอ
แม่อันนี้น้ำเฮาเนี่ยแนวใส่ไหมเอาสิถ้วยก็ได้อิหยังก็ได้
ไปถามให้เด้อเวลา งง เรื่องหยังเด้อ
โอ้จ้า
ของหลานมันถอดกระโตโซ่พี่น้องโซ่ซิกแพคอยู่
เออเออ
สงสัยอัน
สบายดีเนาะฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
บอกคำพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนมื้อนี้นะอากาศเอ้าว่านเย็นมื้อนี้ฮ้อน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องบ่ได้ใส่เสื้อ
ฝากติดตามช่องนะแม่
ฝากติดตามช่องบ่าวคำเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวคำนะโมง
อืม จะเตียงเด้ บอกฝากติดตามเลยบ่
กราบสบายดีพี่น้องหัวยุงหัวหยองอยู่
ฮะก็ตื่นนอนนะ
อากตื่นนอนไปเบิ่งหมอลำคนมักหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำมันขึ้น
เออม่วนเลย
อืม
จนจนเดือดพี่น้องเอ้ย
พ่อเห็นเมียไป
อันที่แรกก็ว่าสิบ่ไปลูกขาวสโลมพอว่ะไปลูกก็สิเบิ่งกันเลยหอบพี่น้องเอ้ยมักหมอลำพอมันใกล้ นานๆ มีเถื่อเนาะก็เลยอยากเบิ่ง
นอนเลาะกะยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกไว้นอนในเรือนก็เอ่อขายเพอก็มันขายดีโพดแหล้วพี่น้องก็เลยหยุดซะหยุดการแบบทำธุรกิจเนาะ
เออมันแข็งมันจะโดนมาแล้ว
อืมเคยเฮ็ด
สิหากินข้าวได้บัด
เอาโอ้ย มันห่อนครับ พ่อใหญ่จน
เอาเด้ว่าสัตว์
จนนุ่งเสื้อบ่ได้พ่อใหญ่ก็ได้
สาวนางกันหัดเอาลูกกับพี่น้องเอ้ยสงสัยประจำเดือนมา
หน้าตาขันเกียด
ดำมะลิ
มามา
สบายดีลูก
ในกล่องนั่นนะ
ไม่มาตะลาฟุ้ง
เจ้าก็หูหาประจำเดือนบ่มาผัวเจ้า
สบายดีกล้องลูก สบายดี เอฟ ซี เสียร้อนวันนี้วันนี้วัน้นี้ร้อน
เอ้ยลอยเอ ย
ดังไฟนั่ง
จริงๆเสียลูกมึงเลย
ลอยเอ้ยเป็นตาซังนี่แหละเนาะ
มึงลูก
โอ้ย
คือฝรั่ง
หมูอ้วนมากแล้วพี่น้องเอ้ย
อันไปบ่โอ้ยเจ้าก็เบิ่งสภาพเฮาได้ดูสิให้เฮาไปนะเอ้ย
แบง
สวัสดีป่าลุง
เอ
จะเบิ่งสภาพ
อ
ข่อยไล่ให้เพิ่นไปนำเจ้า
อ้วนมันหนบ มันหนบงามตลอดได้อ้วน
ข่อยไล่ให้เพิ่นไปนำเจ้าเจ้าก็เบิ่งในนู้สภาพเฮานี่สิให้เฮาไปแบบนี้บ่สภาพเฮา <laughs> เป็นแต่ท้องเพิ่นสวนเนี่ย
อืม
น้องย่านเจ้าได้นำแบ่งเราเห็นน่ะเราลือเลยเลยค่ะ
เรือซุ่มเนาะ
น่ายิ้ม
เรือซุ่ม โอ้ยกันนี่
อืม อืมบัดอุ้มน่ะหน้าหอมเหยาะหอมเหยาะ
นั่งไม่เถอะ
อืม ใครเป็นมาหน่อย
กินข้าวกินข้าวนะพบนั่งครับ
นางเลิศนางเลิศ ไปหาแนวมากินนี่
เอาห้อนมันวุ่นขิงเนาะ มันห้อนมันเอ้า
อืม
อืมน่าเนาะครับ
เดี๋ยวสิจังหน่อยใช่อัน สาวนั่งตำปีสุกินบุรตำแสบนะ แสบกว่านั่งได้ยินข่าวว่าจะตำแสบบ่
จังจะขี้เข้มหรือขี้จาง
เยี่ยมสีจางมาจ้ะ
หมูแดงแบบซิงเอามาเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
ไว้ใส่สิไว้ตำปี
เออถามสิงตื่นซะนะ
เราใส่ตู้เย็นไว้เราใส่ถุงยางเย็นไว้
ขักแล้วขนาดนี้
เว้ย
มันมันโอ้โหได้ไหมเขาจับมันกินเนี่ยบางเดียวมันแนมเขาเด้อหมดเนี่ยแต่หัวเนี่ย แนมเขา
ไปเห็นแมงจุกกี้ว่านนี่กินอยู่แบงแม่มึงน่ะ แม่เขาจนหัวพวกตัวเขาเจ้า แบง
นั่นแหละมากินให้มันด้วยกินแรงมัน
แบง
กินนั่นแหละจัง
เราสิเบื่อได้กินของ
มา มาเอาข้าวนั่งตักข้าวเจ้าใส่แหนสวนนี่
บอกพ่อ เรากินนั่นยังไง
กินแต่ข้าวเจ้าได้
ใส่ใส่ก่อนซื้อน้ำอ้อยนี่เนาะ
หึ
ซื้อน้ำอ้อยบน
ชื่อนะ
จักรจันทร์
บอกน้องเลยแม่อายซื้อแบงเด้อสิ
บ่ ชื่อน้ำมันลูกเคยอันหมอสวน
ร้อยโตเช้าพัน
สังหา
อ้อยมาขายร้อยโตเช้าพัน
โอ้
พ่อมากิน
ใหญ่ก็ห่อนร้านก็ห่อนบ้านเอ้าบ่เลย
อืมยังห้องอยู่เลย
เอานางรถนางรถ
ทั้งร้านทั้งกระเป๋า
นี่น้ำเย็นก็ได้
มันยังห้องอยู่เลยค่ะแบง
กิน
ทั้งร้านทั้งบ่เฒ่าเนาะห่อนโอ้ยบ่เฒ่าก็ห่อนด้วยกันนะ
อ้าวเราสิกินเลยฮะ
อืม
เอ้าแท้มื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ มึงดู
แม่มึงบอกแล้ว
ฮะ
มึงบอกอยู่
บ่
ไปช่วยนั่งกินบักม่วงม่วงนุ่งใหญ่
กินดูแบง
กินข้าวคนเดียวเขากินหมดแล้ว
กับปั้น สองหน่วยบักใหญ่เลย มันปุ่ม
ฮะ
กินโดเห็นยังน่ะโด
มันอย่างกินแท้นะทอดทอดเอาแซ่บ
เออพ่อมึงสิกินน่ะ
ไปอีหุ่นเลย
ไปหาแล้วนะแม่
ทอดใส่น้ำมันพืชเท่านี้แซ่บ
อ้า ตาย อาปากเลย แบ่งอาปากเลยจะอีต้นหนู
กินบ่ลูก
บ่เคยกิน
ฮะ
อืมหนาจนเสามันสิหายแล้วมันอีต้นแม่งอันนี้
อืม
อ้าอาปากเลยแบบแม่ง
กินไข่นก
อ้าตาย
ไข่นกข้าว
อันสิอันนี้
อืมสมแล้ว
เออเอาว่าจะ
อ้า
พ่อตกจะเป็นอีหยังเนี่ย
กิน
เรียบ
แดงๆนะ
อ้าแบ่งมึงเบิ่งมันเรียบร้อย อืมแบ่งอึ้งหน้าเรื่องเลยบักแบ่ง
ไปไปเป็นหยัก
แน่บาดนี้
อย่าอยู่น้ำเด้อคนเป็นหยัก
อืม
มีนะยะ
เอาเนาะ
กินได้และกินตลอดพี่น้องเอ้ยนะเรื่องเดียวนี้
เดี๋ยวออกแล้ว ตอนเมื่ออาบน้ำเฮาหน่อยเนาะ
เขตอัน ผัวอัน
นี่
มาบ้านนี่เพิ่นกินตลอดเด้อเนี่ย
อื้อน้ำลายนำ
มันเลิศมันอยู่
เริ่มเริ่มมันแล้ว
มันเลิศเช้าอ่ะ
มันเริ่มแบบท้องเขาเริ่มแบบสามเดือนสี่เดือนไปมันมันสิเดือนนะ
มานอนติดหมอนสิบหกสิบเจ็ดมื้อ
มันเริ่มอยู่
ยา
นอนไปพุ่น
บาดนี้หลังหลังจากที่บาดนี้ยาแพ้แล้วกินแล้วบาด
บ่
พวกนี้โอ้ยถ้าเบิ่ง
กินหมี่มาสามถุงว่ะ
กินเป็นกินเลยเห็นยังพางบ่ได้มันจะยาแล้วแหละ
อย่า
อืม
อุ้ยเอาไอติมมาให้เห็นไอติมว่า
ไปบอกมึงอยาก
แซ่บ
อืมฮึ
อ้าปากเออ
เอาข้าวให้กิน
กินไอติมนะบ่นี่นะ
อืม
อืม
โอ้ย
ไม่ใหญ่บ่ให้กินไอติมน่ะ
เดี๋ยวยานะ
ของมันโหยได้บ่ได้กินเกือบเดือนเนาะ
ยันบ่กินข้าว
อืม
ฟังลูกเหรอ ฟังถึงน้องเหรอ
อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
นี่
อื
กินน้ำ
กินข้าวกับบ่มีผมอีก
มอืม ไอ้เพิ่นนี่กินข้าว
แล้ว
นั่งรถหรือเปล่า
กินข้าวก่อน
นั่งก่อนนะ
กินข้าวแป๊บนึงก่อน
แน่บักอันนี้อีอันนี้
เอ้ย ทุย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 ก่อนนี่
เอาออกแน่กระตากูกู
เอาก่อน
เอาอยู่ดู
อืม อืมนี่เนี่ย
ในหัวหมูสาว
อีหยัง
เออเมื่อไหร่ก็เตะบ้านเอา
เธอจะวางแนวจับ
อืม
หมามันดื้อ
โอ้ตียังอ่ะ
เอ้ย
อืมอืม
กลัวจะเศร้า
พี่น้องอ่าพี่น้องหลายคนเนาะก็สิฮู้ก็สิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอ่า คนที่ใดคนใดที่เคยผ่านจุดนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็สิบอกตักเตือนไก่เนาะพี่น้องเนาะตักเตือนไก่ตักเตือนดาวเรืองเนาะดาวเรืองเนาะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตักเตือนและก็แนะนำเนาะอ่าในทางที่ดีเนาะ ส่วน เอ่อ ทางลบเนาะไก่ก็บ่ได้ใส่ใจดอกพี่น้องเอ้ย
ย่า
ก็อย่าเพิ่นเนาะ
แม่บอกอื่นนะสมมติ
ไก่ที่เอาแต่สิ่งดีๆเนาะสิ่งที่เพิ่นเตือนดีๆเนาะมาปรับปรุงตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ชอบนะ
จะมี จะมี เป็นเรื่องเริ่มเริ่มเริ่มจืดแล้วนี่
ฮักแพงนางคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
เริ่มจืดแล้วเริ่มจืดแล้วเริ่มจืดแล้ว
แม่บ่ได้ปากน้ำข่อยได้นะ
บ่
เริ่มจืดแล้ว
รับตาสั่งใส่ข่อยเมื่อคืนนี้
แม่เฒ่าอั่น
เพิ่นหายข่อยข่อยว่าโอ๊ยกะย่าเขาแล้วอยู่พุ่นแหละบ่ไปดอก
แม่เฒ่าให้ แม่เฒ่าให้แล้วเรื่องพี่น้องเอ้ย
เราค่ะเคยบอก
อ้าว ก็ยังสิไปหาบ่ได้ไปแล้วเออเหรอว แล้วก็เปิดหอเพิ่นกินข้าวเพิ่นแล้วก็ฟังซะข่อยอีกแล้วเพิ่นบ่แน่มึงนะข่อยข่อยอยากหัวอยากหัว
เอาแพงเฮาอยู่ได้ไม่เฒ่านะ
เพิ่นบ่ปากนำข่อย
เราอั่น
เป็นน้ำมึงนั่นแล้วเพิ่น
กับ
บ่ได้บอกแม่อีกได้
ว่าอีก เป็นน้ำมึงนั่นแล้วว่าอีกโอ้
นี่ล่ะ
บ่ได้บอกแม่ได้มา
เฮาอะ
ถ้าจะไปใช้
หยังน้อย มาซื่อแหละเฮามันเฮาเมื่อยเฮาบ่สำบาย
เนอะ
ให้เพิ่นนอนผู้เดียวเด้อยู่ในห้อง
หาเดือนบ่
เพิ่นกินข้าวผู้เดียวอีก
ไปลูกนี่เลยนี่นี่
กลัวเกิดหกเดือนแล้ว
มาฮะนี่
มื้ออื่นหกเดือนบ่
วันที่เก้าหกเดือน
สิไปมื้อเว้ย
วันที่เก้าหกเดือน
เออพี่น้อง
ให้ให้ไปซื้อแนวกินก็ได้แต่ปลามาจักสิกินหยังเพิ่นว่าบ่มีผู้บ่มีผู้ปรึกษาเฮากินบ่ได้เนาะ
ไป
ที่ไก่มาเนาะมานาโมงมาบ้านเนาะไก่กับมาเนาะบ่ได้บอกคนในเรือนนะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังมาเพราะหยังเนาะ
อืม
อ่าคอมเมนต์
เฮาบ่สำบายแม่เอ้ยเพิ่นน่ะ
อืม
คอมเมนต์เนาะอ่า สิลามปามฮอดแม่ไก่เนาะก็หยุดไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หน่อย
อ่าเพราะว่าไก่บ่อยากยาวไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ถึงสิเว้าหยังก็ตามก็ได้เนาะพี่น้องเตือนหยังก็ได้เนาะแต่บ่ให้ฮอดลามปามพ่อแม่ของไก่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้รู้อิหยัง เตือนเตือนไก่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแล้วพี่น้อง ขนาดอัน <laughs> ส่งหมู่เฮาเพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ
เออ เอ่อเฮ็ดหยังทำหยังเนาะ ไก่เป็นคนตัดสินใจเองเนาะพี่น้องเนาะ ถึงไก่จะเป็นคนแบบนี้เนาะไก่ก็อ่าเคารพ อ่าผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แต่ผู้ใหญ่ทำตัวให้บ่
มันไหนเมาจะ
ให้บ่ให้เด็กน้อยเคารพนะ
เมาจะจะสูบไปหนึ่ง
มันก็สิบ่น่าเชื่อถือและนับถือเด้อพี่น้อง <coughs> อย่าให้ไก่เว้ายาวกว่านี้เนาะ
เอามีเม่นหนึ่งอันยังก็สมผัวมึงถิ่มแล้วโทรไปใช้มึงก็โทรจริงยำยำยำกูคิดว่าหรือว่าหมู่มันบ่เป็น <laughs> สงสัยบอกอันพวกบอกตุ๊ดบ่มาเม่นมันก็หัว อันปะผัวไม่ใช่ก็บ่ได้โทษน้ำอยู่จิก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 ว่าซั่นโอ้ยมันสิบ่อยากหัว
แคปเจ้าล่ะ
อันนี้หรือว่าหมู่หมู่บ่ของมาเม่น โอ้ยคือหูดีแท้ว่ะ
<coughs> บ่แม่นดอกหมู่ข้อยมันบ่แม่นแนวนั้นดอก มีแต่
บ่แม่น
หมู่ข้อยมีแต่คนให้กำลังใจข้อย แม่งอยากให้ข้อยกลับเมือพวกนั้น แชตมาในกลุ่มน่ะ มามาอ้ายว่าบ่เห็นหน้าหลายมื้อแล้วว่า
กินไปได้กระเพาะ
คิดฮอดว่าซั้น
กินเบียร์เหล้าบ่ได้ยัง
สองอ่ะ
ไปอัน บุญใส่ก็ไปหมดได้ บุญคุ้มขึ้นกะ
แป้งครบแล้ว
เอารถพ่อเฒ่าไปแล้วก็มาแล้วก็สิตายหั้นแหล้วบาดนี้เพิ่นเมื่อย
นี่ดีใจเนาะ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ให้ เอ่ยฮอดแม่เนาะหรือว่าพ่อเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ทางนั้นเนาะผู้เฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้องบ่ให้เอ่ยเนาะ ไปเว้าว่า แม่บ่ได้บอกลูกบ่ซะ มึงบ่ให้ลูกมึงหาลูกหาเมียว่าซะ
คือกันเลยจีรอหาจีรอ
แม่บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
จักสิฮู้ว่าลูกมา
ขนาดอันบ่าวคันข้ามเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นยังบ่ฮู้
แบบใด
ห้องบ่เป็น
จนจนเขาเจ้าไปเม่นแล้วเพิ่นงงแล้วบัดนี้
พ่อ
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
ห้องบ่แม่
โอ้ยค่อยๆ